ท้ายครึ่งแรกครับหลังจากที่ตั้งรับอยู่นานทำให้เชียงรายก็มาได้ประตูจากกองหลังของเพื่อนตำรวจสกัดกันไม่เด็ดขาดเนี่ยแต่ว่าตรงนี้ที่ บอลไม่ไปไหนของมิเชลเมอร์ซี่ทำให้ไม่ล้ำหน้าครับกิรวุฒิอยู่แถว2ตัวล้ำไม่เกี่ยวข้องกับจังหวะตรงนี้เป็นโชคลาภที่ล้ำแต่กิรวุฒิไม่ล้ำลอดขาของเราเข้าไป 1-0 เชียงรายขึ้นนำ
นี่จำไม่ได้เลยนะฮะล่าสุดนี่ทำประตูเมื่อไหร่ครับเกียรติประวุฒิ โอ้โหนานเหลือเกิน
แค่เห็นน้องกลับมาเล่นแล้วแข็งแรงเหมือนเดิมนี่ก็ดีใจแล้ว
<laughs> ก็สมบูรณ์นะฮะทางด้านของเกียรติประวุฒิ
ครึ่งหลังลูกเตะมุมมาที่เสาแรกแล้วก็ 2-0 เลยครับตัวฉกของที่เสาแรกแล้วเป็นคนเดิมด้วยเป็นเกียรติวุฒิสายแววกันนาที 50 ที่ เชียงรายทิ้งห่างออกไป
แม่ ช่วงนี้นี่ดูหน้าตาสดใสนะฮะเกียรติประวุฒิ
ถูกหวยหรือเปล่า
98 แล้วฮะ
ไม่ คือถ้าฟอร์มแบบนี้นี่กองหลังไม่เคยยิงประตูบ่อยครั้งแล้วขึ้นมามงได้2ประตูในเกมเดียวนี่ ต้องถามว่าซื้อหวยหรือเปล่า
โชว์ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกิน
พอเสีย2ประตูเพื่อนตำรวจ พยายามลุยขึ้นมาบอลริมเส้นนะครับเปิดมาได้โขกตรงนี้ก็ข้ามคานโฉบมาของที่เสาแรกแต่ว่าก็เจอค้างพัฒนาครับความหวังของเพื่อนตำรวจก็ยังไม่เข้ากรอบ ยังไล่มาไม่ได้ลูกฟรีคิกมาเสาแรกย่อตัวโขกนิดอินทรัตน์ปัดทิ้งออกไปได้โอ้เกือบจะเสียบเสาแรกดูแล้วเป็นมิเชลเมอร์ซี่ครับที่ย่อตัวโขกบอลพุ่งหาเสาแรกแต่ว่าอินทรัตน์ก็ยอดเยี่ยมทิ้งตัวปัดออกไปได้เสี้ยววินาทียังไล่มาไม่ได้ครับทางเพื่อนตำรวจก็ยังส่องขึ้นเริ่มแต่ เพื่อนตำรวจเร่งหนัก มาได้อีกแล้ว ดูบอลยิงที่เสาแรกของอิทธิพลก็ติดเซฟอินทรัตน์ เหมือนเดิม โอ้เซฟจนเจ็บเลยครับอินทรัตน์ในครึ่งหลัง ทีนี้นานๆครึ่งหลังเชียงรายจะขึ้นมาสักครั้งครับบอลทางขวา แล้วก็จบเกมไปนะว่าเชียงรายทำได้เอาชนะเพื่อนตำรวจไปได้2-0ให้เชียงรายชนะ2นัดติดต่อกันแล้วก็6นัดล่าสุดยังไม่แพ้ใครโดยชนะ4เสมอ2แล้วครับ